สวัสดีครับค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของผม ดิฉัน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องหนึ่ง ที่ทุกคนที่เดินทางไปต่างประเทศ ต้องเจออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ก็นับเป็นจุดที่คนโดนโกงเงินมากที่สุดจุดหนึ่ง นั่นก็คือการแลกเงินครับค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การแลกเงินที่สนามบิน เราทำงานหนักหาเงิน เก็บหอมรอมริบได้เงินก้อนหนึ่ง วางแผนการเดินทางที่สมบูรณ์แบบไว้แล้ว แต่พอมาถึงประตูทางเข้าของประเทศปลายทาง สิ่งแรกที่เราทำคือการแลกเงินที่สนามบิน และก็เหมือนโดนปลอกเปลือกออกไปชั้นหนึ่งก่อน เริ่มเดินทางเสียแล้ว คุณอาจจะคิดว่า เอาน่า เพื่อความสะดวกสบาย แค่นิดหน่อยเอง ไม่เป็นไรหรอก แต่นิดหน่อยที่ว่านั้นมันคือเท่าไหร่กันแน่ คุณเคยคำนวณจริงจังบ้างไหม วันนี้ผม ดิฉันจะมาเปิดโปงราคาแสนแพง ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำว่า ความสะดวกสบาย นั้น และจะบอกคุณว่าทำไมผม ดิฉันถึงย้ำเสมอว่า อย่าแลกเงินที่สนามบินเลย เชื่อผมดิฉันเถอะ ดูคลิปนี้จบแล้ว คุณอาจจะตกใจที่พบว่าเงินที่คุณเคยแลกทิ้งไปที่สนามบินนั้น อาจจะมากพอให้คุณได้กินอาหารไทยรสเลิศได้อีกหลายมื้อ หรือซื้อตั๋วเครื่องบินราคาประหยัดเพิ่มได้อีกใบด้วยซ้ำ นี่ไม่ใช่เรื่องเกินจริง วันนี้ผมดิฉันจะมาในฐานะคนวงใน เพื่อแบ่งปัน สาม เคล็ดลับ ในการเพิ่มมูลค่าอัตราแลกเปลี่ยนให้ได้สูงสุด เคล็ดลับทั้ง สาม นี้ ไม่ใช่เทคนิคทางการเงินที่ซับซ้อนอะไรเลย แต่เป็นสิ่งง่ายๆที่ใช้ได้จริง และช่วยให้คุณประหยัดเงินได้มากที่สุด ที่ผมดิฉันได้สรุปมาจากประสบการณ์ การเดินทางและการบินหลายปี ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หัดเที่ยว หรือนักเดินทางรุ่นเก่า ก็รับรองว่าได้ประโยชน์แน่นอน ก่อนเริ่มคลิป ขอถามคำถามหนึ่งครับค่ะ ครั้งสุดท้ายที่คุณแลกเงินที่สนามบิน คุณเคยสังเกตเป็นพิเศษไหมว่า ป้ายอัตราแลกเปลี่ยนมี ราคารับซื้อ buy และราคาขาย sell ที่แตกต่างกัน ความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวเลขสองตัวนี้ คือด่านแรกที่เราต้องมาไขปริศนาในวันนี้ ถ้าคุณไม่อยากเป็นลูกแกะที่ถูกเชือดอีกต่อไป และอยากให้ทุกการเดินทางในอนาคตของคุณได้ใช้เงินอย่างคุ้มค่า เพื่อสัมผัสประสบการณ์คุณภาพสูงขึ้น คุณต้องดูคลิปนี้ให้จบ อย่าลืมกดปุ่ม สมัครรับข้อมูล subscribe และเปิด กระดิ่งแจ้งเตือน notification bell ไว้ด้วยนะครับคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเคล็ดลับการเดินทาง การประหยัดเงิน และการบินที่ช่วยให้คุณประหยัดทั้งเงิน และเวลาจากช่องของเรา เอาล่ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมาก เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า เคล็ดลับที่ หนึ่ง เข้าใจภาษาของอัตราแลกเปลี่ยน อย่าให้ความสะดวกสบาย กลายเป็นเหตุผลให้คุณถูกเอาเปรียบ เมื่อเราเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ จุดแรกที่เราเจอคือสนามบิน พอออกมาจากจุดตรวจคนเข้าเมือง เราก็จะเห็นเคาน์เตอร์ Currency Exchange หรือแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ที่ส่องแสงสว่างใส ดูเหมือนโอเอซิสในทะเลทรายทำให้เรารู้สึกอุ่นใจ เหมือนว่าได้เงินท้องถิ่นแล้ว ทริปนี้ถึงจะเริ่มต้นอย่างแท้จริง แต่ความรู้สึกอุ่นใจนี่แหละ ที่ทำให้คุณต้องจ่ายแพง เคาน์เตอร์แลกเงินที่สนามบิน ไม่ว่าจะเป็นของธนาคารหรือบริษัทแลกเงิน โดยเฉพาะมีต้นทุนการดำเนินงานที่สูงมาก ลองคิดดูสิครับคะ การเช่าพื้นที่ในบริเวณที่เป็นทำเลทองของสนามบิน การจ้างพนักงานเข้ากะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เงินเหล่านี้มาจากไหน แน่นอน มันมาจากนักท่องเที่ยวอย่างเราที่รีบเร่งอยากจะแลกเงินนั่นเอง แล้วพวกเขาทำกำไรได้อย่างไร กุญแจสำคัญอยู่ที่ตัวอัตราแลกเปลี่ยนเอง อัตราแลกเปลี่ยนที่เราเช็คทางอินเทอร์เน็ต เช่นใน Google เราเรียกว่า อัตรากลางตลาด Market Mid Rate คุณสามารถเปรียบเทียบได้กับราคาขายส่งของสกุลเงินนั้นๆ แต่ไม่มีสถาบันการเงินใดที่จะแลกเปลี่ยนให้คุณในราคานี้ได้ เพราะพวกเขาต้องทำกำไร วิธีการทำกำไรของพวกเขา คือส่วนต่างระหว่างราคารับซื้อ buy rate และราคาขาย sell rate เรื่องนี้อาจจะฟังดูซับซ้อน ผม ดิฉันจะอธิบายด้วยการเปรียบเทียบง่ายๆ สมมติว่าคุณไป ตลาดนัดจตุจักร เพื่อซื้อมะม่วงน้ำดอกไม้ พ่อค้าส่งมะม่วงมาจากสวนในราคาลูกละ สามสิบ บาท นี่คืออัตรากลางตลาด พ่อค้าจะขายให้คุณในราคาลูกละ สี่สิบ บาท นี่คือราคาขายของธนาคาร ราคาที่ธนาคารขายเงินต่างประเทศให้คุณ ส่วนต่าง สิบ บาท คือส่วนกำไรของเขา วันรุ่งขึ้น คุณพบว่าซื้อมะม่วงมามากเกินไป อยากจะขายคืนให้พ่อค้า พ่อค้าจะไม่ซื้อคืนในราคา สี่สิบ บาท หรือแม้แต่ สามสิบ บาท เขาอาจจะรับซื้อมะม่วงคืนจากคุณในราคาแค่ ยี่สิบห้า บาท นี่คือราคารับซื้อของธนาคาร ราคาที่ธนาคารรับซื้อเงินต่างประเทศจากคุณ เพราะเขายังต้องมีกำไรจากการขายต่อ ราคาขายที่ สี่สิบ บาท และราคารับซื้อที่ ยี่สิบห้า บาท นั่นแหละคือสิ่งที่ธนาคารหรือเคาน์เตอร์แลกเงินทำกำไร และส่วนต่างของเคาน์เตอร์แลกเงินที่สนามบินนั้น เรียกได้ว่าแย่ที่สุดในโลก ราคาขายจะสูงเป็นพิเศษ และราคารับซื้อจะต่ำเป็นพิเศษ ส่วนต่างที่มหาศาลตรงกลางนี้ คือเงินที่พวกเขาได้ไป ซึ่งเป็นสิ่งที่เรามักเรียกว่า ค่าธรรมเนียมที่ถูกซ่อนอยู่ในอัตราแลกเปลี่ยนนั่นเอง ทำให้คุณเสียเงินไปโดยไม่รู้ตัว ลองดูตัวอย่างจริง สมมติว่าวันนี้อัตรากลางตลาดของดอลลาร์สหรัฐ ยู เอส ดี ต่อบาทไทย ทาเพอร์ คือ หนึ่ง ดอลลาร์ ยู เอส ดี เท่ากับ สามสิบหก บาท ถ้าคุณใช้เงินบาทไปแลกเงินดอลลาร์ที่สนามบิน ราคาขายของพวกเขาอาจจะสูงถึง หนึ่ง ดอลลาร์ ยู เอส ดี เท่ากับ สามสิบหก บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ นั่นหมายความว่าคุณต้องจ่ายเงินบาทถึง สาม สิบหกจุดเจ็ดห้า บาท เพื่อให้ได้ หนึ่ง ดอลลาร์ ในทางกลับกัน ถ้าคุณจะแลกเงินดอลลาร์ที่เหลือกลับเป็นเงินบาท ราคารับซื้อของพวกเขาอาจจะต่ำแค่ หนึ่ง ดอลลาร์ ยู เอส ดี เท่ากับ สามสิบห้า บาท นั่นหมายความว่า หนึ่ง ดอลลาร์ของคุณแลกกลับมาได้แค่ สามสิบห้า บาท ไปกลับส่วนต่างอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า บาทต่อดอลลาร์ ลองแลก หนึ่งพัน ดอลลาร์ ยู เอส ดี ดูสิ แค่ตอนแลกออกไป คุณก็จ่ายแพงกว่าราคาตลาดกลางถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถ้าแลกกลับคืนด้วยเงินดอลลาร์ที่เหลือ ส่วนต่างที่เสียไปก็จะมากขึ้นไปอีก เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนี้ที่ประเทศไทย คุณสามารถนำไป ซื้อซิมโทรศัพท์มือถือพร้อมแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตได้หลายแพ็กเกจ หรือทานอาหารอร่อยๆ ในภัตตาคารดีๆได้หนึ่งมื้อเลยทีเดียว สิ่งที่หลอกลวงที่สุดคือ เคาน์เตอร์หลายแห่งจะโฆษณาว่า ไม่คิดค่าธรรมเนียม นักท่องเที่ยวหลายคนเห็นแล้วก็ดีใจ คิดว่าคุ้มค่า และรีบไปแลก นี่เป็นแค่การเล่นกับคำพูด พวกเขาไม่ได้เรียกเก็บเงินในชื่อ ค่าธรรมเนียม เพิ่มเติมก็จริง แต่พวกเขาได้บวกกำไรเข้าไป ในอัตราแลกเปลี่ยนที่ต่ำสุดๆ สูงสุดๆ เรียบร้อยแล้ว ต้นทุนที่ซ่อนเร้นนี้สูงกว่าที่คุณคิดมาก ดังนั้น แก่นของเคล็ดลับที่หนึ่งคือ ให้ตระหนักว่าอัตราแลกเปลี่ยนที่สนามบินคือกับดัก นอกจากในกรณีฉุกเฉินจริงๆ เช่น คุณมาถึงดึกมาก ไม่มีเงินบาทในกระเป๋าเลย และต้องจ่ายค่ารถแท็กซี่ทันที อาจจะแลกแค่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทเพื่อแก้ขัด นอกเหนือจากนั้น โปรดมองข้ามเคาน์เตอร์แลกเงินที่สนามบินไปเสีย ให้ถือว่ามันเป็นทางเลือกฉุกเฉินเท่านั้น ไม่ใช่ทางเลือกหลักของคุณ แล้วเราควรไปแลกที่ไหน เรามาดูเคล็ดลับที่สองกันเลย เคล็ดลับที่สอง ใช้เครื่องมือหลากหลาย ผสมผสานกลยุทธ์การแลกเงิน อย่างชาญฉลาด เมื่อเรารู้แล้วว่าสนามบินคือบ่อเสียเงิน นักเดินทางที่ฉลาดควรทำอย่างไร คำตอบคือ อย่าใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียว เราต้องเรียนรู้ที่จะใช้กลยุทธ์ที่ผสมผสานเครื่องมือต่างๆ เพื่อให้ได้อัตราแลกเปลี่ยนที่ดีที่สุดในแต่ละช่วงของการเดินทาง ผมดิฉันขอแนะนำ สาม เครื่องมือหลักที่คุณสามารถเลือกใช้ได้ตามสถานการณ์ หนึ่ง แลกเงินก้อนแรกที่ธนาคารในตัวเมืองก่อนการเดินทาง นี่คือวิธีที่คลาสสิกและปลอดภัยที่สุด ก่อนออกเดินทางไม่กี่วัน ให้หาเวลาไปแลกเงินที่ธนาคารที่คุณทำธุรกรรมเป็นประจำ ทำไมต้องเป็นธนาคารในตัวเมือง เพราะอัตราแลกเปลี่ยนของพวกเขา ย่อมดีกว่าธนาคารที่ตั้งอยู่ในสนามบินอย่างแน่นอน แม้จะยังมีส่วนต่างอยู่ แต่ส่วนต่างนั้นอยู่ในระดับที่สมเหตุสมผลกว่า เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ ใช้บริการแลกเปลี่ยนเงินตราออนไลน์ ธนาคารใหญ่ๆของไทยหลายแห่ง เช่นธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกรไทย มีบริการให้คุณสามารถจองอัตราแลกเปลี่ยนออนไลน์ และชำระเงินตามอัตรานั้นก่อน จากนั้นไปรับเงินที่สาขาใกล้บ้าน หรือแม้แต่สาขาของธนาคารนั้นๆ ที่ตั้งอยู่ในสนามบิน ย้ำ สาขาของธนาคารไม่ใช่เคาน์เตอร์แลกเงินทั่วไปของสนามบิน อัตราที่คุณได้จากการจองออนไลน์มักจะดีกว่าการ walk in ไปแลกที่เคาน์เตอร์เล็กน้อย ธนาคารจะให้ส่วนลดเล็กน้อย ซึ่งรวมๆกันก็ประหยัดได้พอสมควร เปรียบเทียบอัตราแลกเปลี่ยน อย่าดูแค่ธนาคารเดียว ลองใช้เวลาสัก ห้า นาที เช็คอัตราแลกเปลี่ยนที่ประกาศบนเว็บไซต์ของธนาคารต่างๆ บางครั้งอัตราของแต่ละธนาคารก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยสำหรับคนที่แลกเงินจำนวนมาก ส่วนต่างเล็กน้อยนี้อาจหมายถึงเงินเป็นหลักร้อยหรือหลักพันบาทได้ ควรแลกเท่าไหร่ถึงจะพอดี ผมดิฉันแนะนำให้คุณแลกเงินที่จำเป็นต้องใช้ใน วันแรกของการเดินทางบวกกับเงินฉุกเฉิน เล็กน้อย เช่น ค่ารถจากสนามบินเข้าเมือง ค่าอาหารมื้อแรก และอาจจะค่าที่พักที่ต้องจ่ายเป็นเงินสด รวมๆแล้วประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทของสกุลเงินท้องถิ่นก็เพียงพอแล้ว วิธีนี้ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยทันทีที่เครื่องลงจอด และไม่ต้องกังวลกับการพกเงินสดมากเกินไป สอง ใช้บัตร เอ ที เอ็ม เดบิตกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ท้องถิ่น เมื่อไปถึง นี่คือวิธีการที่ผม ดิฉันใช้บ่อยที่สุดในการเดินทาง และถือว่าเป็นวิธีที่ให้เรทที่ดีที่สุด และสะดวกสบายที่สุด วิธีหนึ่งในหลายประเทศ บัตร เอ ที เอ็ม เดบิตของไทยส่วนใหญ่ มีฟังก์ชัน กดเงินข้ามประเทศ เช่น มีสัญลักษณะ Visa หาร Mastercard Plus หรือ Cirrus คุณสามารถใช้บัตรเหล่านี้กดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ที่รองรับได้ทั่วโลก อัตราแลกเปลี่ยนที่ใช้เมื่อคุณกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ในต่างประเทศ มักจะเป็นอัตราการชำระบัญชีขององค์กรระหว่างประเทศ เช่น Visa หาร Mastercard ซึ่งอัตรานี้จะใกล้เคียงมากกับอัตรากลางตลาดที่เรากล่าวถึงไปแล้วในตอนแรก นั่นคือราคาขายส่ง ซึ่งจะดีกว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินสดของเคาน์เตอร์ใด ๆ อย่างแน่นอน แน่นอนว่าโลกนี้ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ การกดเงินข้ามประเทศ มักจะมีค่าธรรมเนียม สอง ส่วน ค่าธรรมเนียมของธนาคารผู้ออกบัตรในไทย มักจะเป็นอัตราคงที่เช่น หนึ่งร้อย บาทต่อรายการ บวกกับเปอร์เซ็นต์ของยอดเงินที่กด เช่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือ สองเปอร์เซ็นต์ค่าธรรมเนียมของธนาคาร เอ ที เอ็ม ในประเทศนั้นๆ บางประเทศ โดยเฉพาะตู้ เอ ที เอ็ม ที่ตั้งอยู่ในแหล่งท่องเที่ยว หรือร้านสะดวกซื้อ อาจจะเรียกเก็บค่าบริการเพิ่มเติม Service Fee ค่าธรรมเนียมนี้จะแสดงบนหน้าจอในขั้นตอนสุดท้ายของการทำรายการ คุณสามารถเลือกยอมรับหรือยกเลิกได้ ถึงตรงนี้คุณอาจจะคิดว่า โอ้โห ค่าธรรมเนียมตั้งสองต่อ ดูไม่คุ้มเลย อย่าเพิ่งตัดสินใจเร็วไป นี่คือเหตุผลที่เราต้องกดเงินให้ได้จำนวนที่เพียงพอต่อการใช้ในครั้งเดียว สมมุติว่าคุณกดเงินสกุลท้องถิ่นที่เทียบเท่า สองหมื่น บาทไทย ค่าธรรมเนียมรวมของคุณอาจจะเป็น หนึ่งร้อย บาท ค่าธรรมเนียมคงที่ บวกกับ สองหมื่น x หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับ สามร้อย บาท รวมเป็น สี่ร้อย บาท ดูเหมือนเยอะ แต่เนื่องจากคุณได้อัตราแลกเปลี่ยนที่ดีมาก เมื่อเทียบกับส่วนต่างที่คุณจะเสียจากการแลกเงินสดที่เคาน์เตอร์ ส่วนต่างที่คุณประหยัดได้จากอัตราแลกเปลี่ยนที่ดีกว่านั้น อาจจะมากกว่า สี่ร้อย บาทนี้ไปแล้วด้วยซ้ำ แต่ถ้าคุณกดแค่ ห้าร้อย บาทวันนี้ หนึ่งพัน บาทพรุ่งนี้ โดยแบ่งกดหลายครั้ง คุณจะโดนค่าธรรมเนียมคงที่ หนึ่งร้อย บาททุกครั้ง ซึ่งจะกลายเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มค่าทันที เคล็ดลับในการใช้ เอ ที เอ็ม คำนวณจำนวนเงินสดที่คุณจะต้องใช้ในอีก สอง ถึง สาม วันข้างหน้าแล้ว กดเงินออกให้เพียงพอในครั้งเดียว มองหาตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในตัวเมือง หลีกเลี่ยงตู้ เอ ที เอ็ม ของเอกชนในแหล่งท่องเที่ยว ที่มีโอกาสสูงที่จะเรียกเก็บค่าบริการเพิ่มเติม ก่อนออกเดินทาง อย่าลืมตรวจสอบกับธนาคารของคุณ สอง เรื่อง บัตร เอ ที เอ็ม เดบิตของคุณเปิดใช้งานฟังก์ชัน กดเงินข้ามประเทศ แล้วหรือยัง รหัสพิน สี่ หลักสำหรับใช้ในต่างประเทศคืออะไร รหัสนี้อาจแตกต่างจากรหัสพิน หก หลักของบัตรชิปที่คุณใช้ในไทย คุณต้องสมัครใช้รหัส สี่ หลักนี้ไว้ล่วงหน้า สาม บัตรเครดิตที่มีคะแนนสะสม เงินคืนสูงสำหรับการใช้จ่ายในต่างประเทศ ระหว่างการเดินทาง บัตรเครดิต คือเพื่อนที่ดีที่สุดของเรา ที่ไหนที่สามารถรูดบัตรได้ ให้พยายามรูดให้มากที่สุด เหตุผลคือ การรูดบัตรเครดิตก็ใช้ระบบชำระบัญชีขององค์กรระหว่างประเทศเช่นเดียวกับการกด เอ ที เอ็ม อัตราแลกเปลี่ยนที่ได้จึงสวยงามมาก แม้ว่าการใช้บัตรเครดิตในต่างประเทศจะมีค่าธรรมเนียมการแปลงสกุล เงินต่างประเทศ Foreign Transaction Fee ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ปัจจุบันมีบัตรเครดิตในตลาดไทยจำนวนมากที่ให้คะแนนสะสม หรือเงินคืน Cashback สำหรับการใช้จ่ายในต่างประเทศที่สูงกว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เช่น ให้เงินคืน สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ หรือสูงกว่านั้น และมักจะไม่มีการจำกัดวงเงินคืน นั่นหมายความว่าการรูดบัตรเครดิตไม่ได้แค่ฟรีค่าธรรมเนียม แต่คุณยังได้กำไรเป็นเงินคืนกลับมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆการใช้จ่าย นี่คือวิธีที่ฉลาดกว่า ปลอดภัยกว่า และคุ้มค่ากว่าการพกเงินสดเป็นตั้งๆไปแลกแล้ว ต้องมานั่งเสียส่วนต่างอัตราแลกเปลี่ยน ข้อดีอื่นๆของการใช้บัตรเครดิต ความปลอดภัย ถ้าเงินสดหายคือหายไปเลย แต่ถ้าบัตรเครดิตหาย คุณสามารถโทรอายัดได้ทันที ความเสียหายจึงจำกัด ความสะดวกสบาย ไม่ต้องพกเหรียญหรือธนบัตรแปลกๆ ที่คุณไม่คุ้นเคยเต็มกระเป๋า การบันทึก ทุกรายการใช้จ่ายจะถูกบันทึกทำให้ง่ายต่อการตรวจสอบเมื่อกลับถึงบ้าน แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกที่ที่จะรับบัตร เช่นร้านอาหารริมทาง ตลาดนัดหรือเต๋า โดยสารขนาดเล็กบางประเภท ก็ยังคงต้องการเงินสด นี่คือเหตุผลที่ผม ดิฉัน บอกว่าต้องใช้กลยุทธ์แบบผสมผสาน ข้อแนะนำของผม ดิฉันคือ ค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ โรงแรม ร้านอาหารหรู ช้อปปิ้ง บัตรเข้าชม ใช้บัตรเครดิต เพื่อรับเงินคืน คะแนนสะสม ค่าใช้จ่ายก้อนเล็ก ค่าเดินทาง อาหารริมทาง ตลาด ใช้เงินสดที่กดมาจากตู้ เอ ที เอ็ม พกเงินสดก้อนเล็กที่แลกจากไทยสำหรับใช้ในกรณีฉุกเฉิน การใช้ สาม เครื่องมือนี้ร่วมกัน จะครอบคลุมเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของสถานการณ์การใช้จ่ายในการเดินทางของคุณ และรับประกันว่าคุณจะได้อัตราแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่าที่สุดในทุกขั้นตอน ทำให้เงินของคุณถูกใช้ไปเพื่อประสบการณ์ที่ดีขึ้น ไม่ใช่เพื่อมอบให้แก่ธนาคาร และบริษัทแลกเงินฟรีๆ เคล็ดลับที่ สาม ก้าวออกจากความคิดแบบเดิมๆ ค้นหาช่องทางแลกเปลี่ยนเงินตราที่ซ่อนอยู่ เคล็ดลับสองข้อแรกคือหลักการพื้นฐานที่ใช้ได้ทั่วโลก แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเดินทางแบบลึกซึ้ง หรือไปยังประเทศที่มีเอกลักษณ์ เคล็ดลับที่ สาม นี้จะเปลี่ยนคุณจากนักเดินทางที่ฉลาดให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเดินทาง เคล็ดลับนี้คือทำวิจัยล่วงหน้าเพื่อค้นหาสถานที่แลกเงินที่ดีที่สุดในท้องถิ่นที่คนในพื้นที่รู้กัน ในตัวเมืองของหลายประเทศ มีร้านแลกเงินเอกชนที่ถูกต้องตามกฎหมาย อัตราแลกเปลี่ยนของร้านเหล่านี้ บางครั้งดีกว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินสดของธนาคารเสียอีก เนื่องจากค่าเช่าและค่าใช้จ่ายบุคลากรของพวกเขาน้อยกว่า และมีการแข่งขันกันสูง พวกเขาจึงเสนออัตราที่ดีกว่า เพื่อดึงดูดลูกค้า แต่คุณต้องระวังให้ดี ร้านพวกนี้ก็มีความเสี่ยงเช่นกัน ไม่ใช่ว่าเดินเข้าร้านแลกเงินริมถนนร้านไหนก็ได้ คุณต้องหาที่ที่อัตราดีและปลอดภัย ซึ่งต้องใช้การศึกษาข้อมูลล่วงหน้าเล็กน้อย วิธีการค้นหา ใช้ฟอรัมออนไลน์และกลุ่มท่องเที่ยว เช่น กลุ่มนักท่องเที่ยวไทยในต่างประเทศบน Facebook หรือฟอรัมท่องเที่ยวเฉพาะประเทศ ก่อนเดินทางให้ลองค้นหาด้วยคำหลัก keyword คุณจะพบว่านักเดินทางรุ่นก่อนๆ มักจะแบ่งปันประสบการณ์จริงของสถานที่แลกเงินที่ให้เรทดีที่สุด ตัวอย่างที่โด่งดังที่สุดคือ Super Rich Thailand เอง มีทั้ง Super Rich สีเขียวและสีส้ม ซึ่งอัตราแลกเปลี่ยนขึ้นชื่อว่าดีมาก บางครั้งใกล้เคียงกับการกดจาก เอ ที เอ็ม เลยด้วยซ้ำ นักเดินทางจำนวนมากที่เดินทางไปต่างประเทศจึงนิยมนำเงินดอลลาร์สหรัฐ ยู เอส ดี หรือเงินบาทไทย ที เอช บี ไปแลกเป็นสกุลเงินท้องถิ่นที่ร้านแลกเงินเอกชนดีๆ ในตัวเมืองเมื่อไปถึง วิธีการค้นหา หลีกเลี่ยงกับดัก สอบถามก่อนแลก ก่อนเดินเข้าไปให้ตรวจสอบป้ายอัตราแลกเปลี่ยนที่หน้าร้านเพื่อยืนยันอัตรา และดูว่ามีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมหรือไม่ ถ้าทำได้ให้สอบถามพนักงานโดยตรงว่า ถ้าผมดิฉันแลกจำนวนเงิน บาทไทยจะได้เงินท้องถิ่นเท่าไหร่ และขอให้พวกเขากดตัวเลขให้ดูบนเครื่องคิดเลข เพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดหรือข้อพิพาทในภายหลัง นับเงินต่อหน้าพนักงาน เมื่อได้รับเงินแล้ว ต้องนับเงินทีละใบอย่างละเอียดต่อหน้าพนักงาน ก่อนที่จะเดินออกจากเคาน์เตอร์ เมื่อคุณออกจากเคาน์เตอร์ไปแล้ว หากพบว่าเงินขาด การเรียกร้องความรับผิดชอบจะทำได้ยากมาก เคล็ดลับสุดท้าย ถ้าคุณตั้งใจจะนำเงินสดสกุลอื่นไปแลก ควรนำสกุลเงินที่แข็งแกร่งในระดับสากล ไป เช่น ดอลลาร์สหรัฐ ยู เอส ดี ยูโร ยูโร หรือเยนญี่ปุ่นจาพาย และควรเป็นธนบัตรใหม่ใบใหญ่ เช่นธนบัตร หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ยู เอส ดี ในร้านแลกเงินเอกชนหลายแห่ง อัตราแลกเปลี่ยนสำหรับธนบัตรใบใหญ่ เช่น หนึ่งร้อย ดอลลาร์ จะดีกว่าธนบัตรใบเล็ก เช่น สิบ ดอลลาร์ หรือ 二十美元 เคล็ดลับนี้เหมาะสำหรับคนชอบวางแผนและคนที่ใส่ใจในเรื่องตัวเลข มันต้องใช้เวลาและความพยายามเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ผลตอบแทนอาจจะสูงที่สุด เมื่อคุณพบสถานที่แลกเงินในตำนาน และแลกเงินได้ในอัตราที่สวยงาม ความรู้สึกสำเร็จนั้นจะเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่พิเศษในการเดินทาง อย่างไรก็ตาม ผมดิฉันต้องเตือนว่า หากคุณเดินทางไปยังสถานที่ที่ค่อนข้างห่างไกล หรือไม่แน่ใจเกี่ยวกับความปลอดภัยในพื้นที่นั้น ควรใช้การกด เอ ที เอ็ม และบัตรเครดิตเป็นหลัก เพื่อความปลอดภัยที่มั่นคงกว่า เอาล่ะครับค่ะ มาทบทวน สาม เคล็ดลับเพิ่มมูลค่าอัตราแลกเปลี่ยนอย่างรวดเร็วกันอีกครั้ง เคล็ดลับที่ หนึ่ง เข้าใจภาษาของอัตราแลกเปลี่ยน เลิกความคิดที่ว่าการแลกเงินที่สนามบิน คือทางเลือกที่สะดวกที่สุดไปได้เลย จำไว้ว่าอัตราที่สนามบินถูกออกแบบมาเพื่อ ปล้น เงินจากนักท่องเที่ยวที่ไม่มีทางเลือกหรือไม่ทำการบ้านมาล่วงหน้า เคล็ดลับที่ สอง ใช้เครื่องมือหลากหลาย ผสมผสานกลยุทธ์อย่างชาญฉลาด ค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ ใช้บัตรเครดิตที่ให้เงินคืน คะแนนสะสมสูง เงินสดในชีวิตประจำวัน ใช้การกดจากตู้ เอ ที เอ็ม ท้องถิ่น เงินสดสำรอง แลกเงินจำนวนเล็กน้อยจากธนาคารในไทยก่อนออกเดินทาง เคล็ดลับที่ สาม ก้าวออกจากความคิดแบบเดิมๆ ค้นหาช่องทางแลกเปลี่ยนเงินตราที่ซ่อนอยู่ ทำการบ้านค้นหาร้านแลกเงินเทพ ในท้องถิ่นที่คนวงในแนะนำเพื่อให้ได้อัตราแลกเปลี่ยนที่ดีขึ้นไปอีก การเดินทางคือการสร้างความทรงจำที่สวยงาม และการได้สัมผัสวัฒนธรรมที่แตกต่าง ไม่ใช่การมานั่งต่อสู้กับสถาบันการเงิน ในเรื่องการแลกเงิน แล้วถูกเอาเปรียบ ผมดิฉันรู้ว่า หลายคนอาจจะคิดว่า โอ้ยยุ่งยากจัง ไปเที่ยวก็อยากจะสบายๆ จะไปใส่ใจกับเงินแค่หลักร้อยทำไม แต่ผม ดิฉันอยากบอกว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความจุกจิก นี่คือทัศนคติของผู้บริโภคที่ฉลาด ทุกบาททุกสตางค์ที่คุณประหยัดได้ ไม่ใช่เพื่อเอาไปเก็บไว้ แต่เพื่อให้คุณมีทางเลือกที่ดีกว่าในการเดินทางครั้งนี้ เงิน หนึ่งร้อย บาทที่คุณประหยัดได้ อาจจะซื้อกาแฟท้องถิ่นรสชาติดีๆ ให้คุณได้จิบอย่างสบายใจ เงิน ห้าร้อย บาทที่คุณประหยัดได้ อาจจะซื้อบัตรเข้าชมพิพิธภัณฑ์ ที่ทำให้คุณเข้าใจประวัติศาสตร์ท้องถิ่นได้ลึกซึ้งขึ้น เงิน สองพัน บาทที่คุณประหยัดได้ อาจจะทำให้คุณอยู่ต่อได้อีกหนึ่งคืน หรืออัปเกรดห้องพักให้สบายขึ้นได้ด้วยซ้ำ เมื่อคุณเริ่มใส่ใจกับเงินเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ และเรียนรู้ที่จะจัดการมันอย่างชาญฉลาด คุณจะพบว่าคุณภาพการเดินทางของคุณจะถูกยกระดับขึ้น โดยไม่รู้ตัว หวังว่าการแบ่งปันในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการเดินทาง ในอนาคตของทุกคนนะคะคะ อย่าพุ่งตรงไปที่เคาน์เตอร์แลกเงินที่สนามบินแบบโง่ๆอีกต่อไป นำ สาม เคล็ดลับนี้ไปใช้ และในการเดินทางครั้งหน้า คุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเดินทางในสายตาของเพื่อนๆอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ผม ดิฉันอยากฟังประสบการณ์ของคุณบ้าง คุณเคยมีประสบการณ์โดนโกงในการแลกเงินที่สนามบินจนเจ็บช้ำไหม หรือคุณมีเคล็ดลับการแลกเงินสุดเจ๋งที่คุณไม่ได้กล่าวถึงในวันนี้บ้างหรือเปล่า ยินดีต้อนรับให้มาแสดงความคิดเห็นข้างล่าง เพื่อแบ่งปันกับผู้ชมของเราทุกคน ทุกการแบ่งปันของคุณอาจจะช่วยเพื่อนอีกคนที่กำลังวางแผนการเดินทางได้ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลังเลที่จะกดถูกใจและแชร์คลิปนี้ ให้กับเพื่อนๆที่รักการเดินทางทุกคน อย่าลืมกดสมัครรับข้อมูลด้วยนะครับคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับค่ะ